874ขอนแก่นทะเบียนรถ
อืม
ขยับออกให้หน่อยตอนนี้นั่นรถกำลังจะออกพะนะวะ
เอาย้ำอีกที
กร1874ขอนแก่น
อืม
อยู่ทางใดบุไปเบิ่งรถของท่านเด้อขยับให้แน่พะนะว่า
โอ้
เอาจังสั้นละบัดนี้อ้ายกะสอนแล้วแม่กะสอนแล้วบัดนี้สันสิสอนตัวเจ้าสองคนคืนเด้อบัดนี้เด้อ
อืม สอนผู้ใด
สอนอีแม่กับสอนเจ้านั่นตัว
มันก็บอกไปทั่วเนาะ
เอาบอกไปทั่วจังไหนพี่น้องบ้านโคกแปะกับเบิดบ้านตะลูกสาวหลากกับวิตาสอนแม่สัตนะแม่
เอาเบ้าไปก็ขึ้นหนากันสิวเนาะมึงเคยนะ
เอาบอกขึ้นหนาจังไหนอีแม่
สิมาสอนแม่จังได
อ้าวแม่กะสอนแล้วอ้ายกะสอนแล้วสันสิย้อมเสีย
ลูก นั่นมันเป็นหน้าที่ของแม่ของอ้ายต้องสอนลูกสอนเต้า
นี่
มึงเบ้าว่าถือขันสิสอนแม่มึงจบเป็นที่ผอมาก่อน
สันว่า เอา จากละเนาะแม่กะสอนอ้ายกะสอนสันกะบ่ฮู้เนาะแม่
มึงก็ว่าฟังพระบดีสิเว้าสู่ฟังเด้อ
โอ้ว่าบ่ถือ
เว้าบ่ถือเอาไหม
เอาขันจังสั่นฟังเด้อความในจิตในใจพระบดีสิเว้าสู่อีแม่กับอ้ายฟังเด้อิ
เว้ามาเบ ง
ว่าเบิ่งนี่ล่ะ
เป็นอย่างจะอยากได้มวลมังสังขยาคักแท้ขันเว้าแล้วก็ให้รถเด้อได้ยินบ่
กูขึ้นมาก่อน
เป็นแต่สั่งให้เนาะแม่ตุเจ้าเป็นที่แม่ข่อยบ่ยะ
ขอเทตั้งให้เว้าเหตุผลมันมีพ่อกะสิตันสิแบ่ง กันเหตุผลบ่เพียงพ่อกะสิยากดุนล่ะ
เอาฟังเด้อแม่ นี่ บัดนี้ จะเลื่อนพร เอ้ยพวกพี่น้อง โอ้ยน้องแม่พวกพี่น้องบัณฑิตปากตัวยาน โยมผู้มาในงาน เพื่อแสวงขันผลบุญ ต่อพระคุณอันลือลำจันดวนคำมาถึงแล้ว ตามนิมนต์ของพวกท่านโอ้ยน้องแม่เมื่อโยมเลียกจากต้องทาง เมื่อโยมมันจะต้อง ช่วยบอกข้า